สวัสดีครับผม สวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกๆท่านนะฮะ แล้ววันนี้ก็กลับมาพบกับผมเหมือนเดิมเช่นเคยนะครับผม แล้ววันนี้ก็มาอยู่กับเมนูปลาเผาของเรานะครับผม หรือปลาเผาเกลือนะครับผม ปลาย่างเกลือ ปลาเผาเกลือนะครับผม วันนี้ไม่ใช่เมี่ยงนะ วันนี้เราจะไม่กินเป็นเมี่ยงนะ เราจะกินเป็นปลาเผานี่แหละฮะ กินเป็นเมี่ยงมันเสียเวลาทุกคน <laughs> มันไม่ทันใจนะ มันไม่ทันกับความหิวนะฮะ เราจะกินแบบปลาเผาธรรมดาเลย หยิบจิ้มหยิบจิ้มเลยทุกคน อ่ะ วันนี้ปลาเผาก็ตัวไม่ใหญ่มากนะฮะ ถ้าตัวใหญ่มันต้องใช้เวลานานนะทุกคน ก็เลยเลือกเป็นตัวเล็กแล้วกันนะฮะ นี่ขนาดตัวเล็กนะ วางขวางไม่ได้นะครับ วางขวางมันจะสุดถาดพอดีนะ นี่เลยให้หางเลยถาดออกมาด้านคนถ่ายดีกว่า ด้านคนกินดีกว่านะครับผม อ่ะ อย่ารอช้านะครับผม ก่อนไปรับชมคลิปนะฮะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะฮะ มา วันนี้จะไม่เล่นมุกอะไรละ จะกินอย่างเดียวนะฮะ มาเลย อ่ะ เริ่มจากการนี่ โอ้ยังร้อนๆอยู่นะฮะ อ่ะ นี่ อ่า เป็นไง หรือเราจะลอกออกไปข้างล่างเลย ปกติทุกคนกินกันไหมครับ หนังปลาตรงนี้นะฮะ นี่ฮะ ปกติกินกันไหมครับผม อือหือ อืม โอ้เนื้อปลาร้อนมาก ว่าน่าจะกินแบบห่อแหละ ง่ายดิ <laughs> มันแบบ เนื้อปลามันชอบหายไปในถ้วยน้ำจิ้มเนาะ <laughs> นี่ เป็นก้อนๆเลย ใส่ลงไปฮะ เป็นก้อนเลยฮะ อ่า น่ากินใช่ไหมล่ะครับผม นี่ฮะ อู้หูน้ำจิ้มย้อยหมดแล้ว อืม อื้อหือ อื้อหือ ยอด มาแล้วทุกคน <laughs> ผู้ช่วยผมมาแล้ว <laughs> เรียกว่าผู้ช่วยไม่ได้เนาะหลายตัวเรียกว่าทีมงาน อืม อืม ถ้ามาเขาต้องบอกก่อนว่ามาแล้ว <laughs> ทำไม่ได้กินแบบไม่ห่อนะทุกคน <coughs> อาจจะพูดเบาหน่อยนะช่วงนี้นะ เจ็บคอนะอาการเหมือนจะเป็นหวัดนะฮะ อืม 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 เจ็บจัดจริงๆ เอ้ย อ่ะ อืม ถ้าไปกินที่แพกระชังปลาทุกคน จะปลาสดกว่านี้อีกนะฮะ เดี๋ยวไปที่นั่นเดี๋ยวถ่ายให้ดูนะฮะ อ่านัดนัดกับมิสเตอร์เกมแล้วนะว่าจะไปนะครับผม อืม อืม อื้อหือ โอ้ อื้อหือ เกลือแบบเข้าเนื้อดีจริงๆ ออกก่อนออกก่อน นี่ โอ้โหส่วนนี้แบบอร่อยสุดๆแล้วนะฮะ อืม อื้อหือ มันย่ำจ้ะ อืม อร่อยทุกคน เสียงมันไม่ alert เท่าวันนี้เจ็บคอนะฮะ <coughs> เจ็บเหมือนจะเป็นหวัดทุกคน มันไม่ไม่ไอนะมันเจ็บคอเจ็บแบบเจ็บเลยอ่ะ อืม อืมอืม นี่ฮะการเลาะก้างออกนะฮะ นี่ ไปแล้วเราต้องเลาะก้างออกก่อน อืม อ่ะ ต่อ อ่ะ สดน้ำจิ้มเลย อืม เพื่อนผมบอกว่า มันจะกินข้าวล้ำทุกขาบละ ดูมันอ้วนออกอ้วนออกกันนะ <laughs> อืม หมดแป้งนิดนึงช่วงนี้นะฮะ พอกินเสร็จก็ไปขุดดินในสวนนะฮะ ลดน้ำหนักสไตล์มิสเตอร์เกมนะฮะ ไม่ต้องวิ่งไม่ต้องอะไรฮะ ไม่ได้ประโยชน์ฮะ ไปขุดดินในสวนฮะ มีประโยชน์กว่าเหมือนมิสเตอร์เกมฮะ <laughs> อ่ะ นี่ แบบสดอีกแล้วอันนี้ อือ อ่า เปรี้ยว <laughs> อ่ะ อ่า คลิปนี้นะเดี๋ยว ถ่ายเสร็จปุ๊บ ตัดปุ๊บลงเลยนะฮะ น่าจะทันพอดีนะฮะ <laughs> อ่า อืม <coughs> อืม เกือบไป เกือบสำลักนะฮะ อ่ะ เบิดแล้ว เอาละฮะ เป็นยังไงกันบ้างครับผมสำหรับ ปลาเผาของเรานะครับผม น่ากินไหมนะฮะ หากินได้ง่ายๆนะ เดี๋ยวนี้มีขายทุกที่นะครับผมสำหรับ ปลาเผาหรือเมี่ยงปลาเผานะครับผม อ่ะ ใครที่ชื่นชอบคลิปนี้นะครับผม อีกครั้งหนึ่งแล้วกันนะครับผม อ่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะฮะ ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามก็ฝากกดติดตามให้ด้วยนะฮะ อืม ลิ้นพันกันอีกแล้ว <laughs> อ่ะ เอาเป็นว่าวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ